สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมนะคะ ที่จะช่วยให้คุณนะคะ ส่งภาพหน้าจอ iPhone ไปยังคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็คือการ stream หน้าจอขึ้นบน จอภาพของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ก็มาแนะนำตัวโปรแกรมอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะคะ ที่ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย แล้วก็ฟรีและไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Airplayer นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอลบไปก่อนนะคะ อันนี้ อันดับแรกนะคะ ก็คือ Airplayer ตัวนี้นะคะ จะลิงก์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะมันไม่ต้องติดตั้งนะคะ ก็แค่ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วลากตัวไฟล์โปรแกรมมาก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ก็ เข้ามาที่ลิงก์นะคะ แล้วก็กดเลย เสร็จแล้วก็บันทึกไฟล์ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมที่หลายๆคนชอบอใช้เล่นเกมนะคะ ตัวนี้ เมื่อเราได้ เมื่อเราได้ไฟล์แล้วนะคะ ดับเบิลคลิกมามันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้เราลาก โฟลเดอร์ไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ มันก็จะมี ตัวโปรแกรม airplayer dot exe ให้เรานะคะ ก็ สามารถลากมาไว้หน้าจอได้เลย แล้วก็ลบได้เลยนะคะ ก็ใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามันใช้งานได้ง่ายมากเลย ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยากนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ของเรานะคะ เราก็เลือกของตามที่เราใช้งานอยู่นะคะ เสร็จแล้วพอถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เรา หยิบมือถือของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็สไลด์ขึ้นมา กดไปที่การสะท้อนภาพ Airplay นะคะ เดี๋ยวจะ เเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็อันนี้มันก็ขึ้นภาพมาแล้วนะคะ ก็คือสไลด์ขึ้นมานะคะ เราก็เลือก ไอ ทู ตรงนี้นะคะ มันจะชื่ออุปกรณ์ของ Airplay ตรงนี้ ไอตัว Airplayer ตรงนี้นะคะ มันจะชื่อ iTools แล้วก็ตามด้วยชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็เลือกตัวนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้การ stream บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยว่าช่องของเราก็จะใช้ตัวนี้ในการอัดหน้าจอนะคะ ก็ จะทำให้เราอัดหน้าจอได้สบายเลยนะคะ ก็ สำหรับคนที่เล่นเกมก็ ใช้ง่ายนะคะ ก็ขยายหน้าจอเข้าไปอีกเล่นเกมได้สบายตาอีกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการอัด นะคะอัดอัดการสกรีนหน้าจอของเรานะคะ ก็มันจะอัดได้แค่ภาพนะคะ จะไม่มีเสียงนะคะ ก็จะอัดได้แค่ภาพเท่านั้นนะคะ เป็นแบบนี้เราก็กดอัดเลย นี่นะคะ เราจะเสร็จการใช้งานเราก็กดตรงนี้แล้วก็ปิดการสะท้อน Airplay โอเคเรียบร้อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัว Lonely Screen ตัวนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ นิยมกัน เพราะว่ามันฟรีแล้วก็ ติดตั้งแค่ไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเครื่องติดตั้งอยู่หรือเปล่าติดตั้งอยู่นะคะตัวนี้ การติดตั้งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมา มันจะถามว่ารันเราก็รันไปเลยนะคะ รันโปรแกรมไปเรื่อยๆเลย Install นะคะ กด next ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็การติดตั้งโปรแกรมก็เป็นขั้นพื้นฐานนะคะ ในการกด next ไปเรื่อยๆ นี่นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยมันก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะไอ้ตัวนี้ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ให้กด สไลด์ขึ้น ตรง Control Center ของเรานะคะ ก็กดการสะท้อนภาพ อ่า ก็จะเห็นว่ามันจะมี Lonely ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ กดขึ้นมาแบบนี้นะคะ สไลด์ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดการสะท้อนภาพนะคะ ก็เหมือนกันกับ Airplayer เลยนะคะ ก็อันนี้ก็ใช้ การติดตั้งได้ง่ายเลยนะคะ ก็จะมีตัวอัดอยู่นะคะ ตัวนี้ มันก็จะสามารถอัดภาพได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อัดแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีเสียงเหมือนกันเลยนะคะโปรแกรมพวกนี้ก็จะ เป็นโปรแกรมที่ ไม่สามารถอัดเสียงได้นั่นเองนะคะ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็การติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ก็หลายๆคนที่มองหาโปรแกรมการนำภาพขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสองตัวนี้นะคะก็ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ